ศึกลูกหนังไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2012 เริ่มจะใกล้ทำการแข่งขัน หลายทีมเริ่มขยับแข้งอุ่นเครื่องเสริมทัพ และจัดหนักถึงขั้นเปลี่ยนโค้ชเลยก็มี แต่สำหรับทีมน้องใหม่ในศึกไทยพรีเมียร์ลีกวัวชนยูไนเต็ดกำลังประสบปัญหาเรื่องสนามเหย้า สำหรับวัวชนยูไนเต็ดเป็นหนึ่งใน2ทีมของสโมสรในจังหวัดสงขลา โดยอีกทีมหนึ่งคือสงขลา FC ก่อตั้งในปีพุทธศักราช 2552 ในชื่อสโมสรบุรีรัมย์ FC โดยมีนางกรุณาชิดชอบเป็นประธานสโมสร ในฤดูกาลแรกลีกภูมิภาคดิวิชั่น 2 ฤดูกาล 2553 จบฤดูกาลที่อันดับ 2 ของโซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมกับได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกและเลื่อนชั้นเข้าสู่ดิวิชั่น 1 ในฤดูกาล 2554 ฤดูกาล 2554 ฤดูกาลที่ 2 ในศึกดิวิชั่น 1 สิ้นสุดฤดูกาลที่อันดับ 1 ได้สิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2555 เบื้องต้นสโมสรบุรีรัมย์ FC จะควบรวมกับสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ PEA โดยเปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพเพียงสโมสรเดียวของจังหวัดบุรีรัมย์ ต่อมาเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2555 นายเนวินชิดชอบเปิดแถลงข่าวว่าตกลงซื้อสิทธิ์ของบุรีรัมย์ PEA จากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอย่างเด็ดขาดแล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบริหารทีมอีกต่อไป สิทธิ์ในการเล่นในศึกไทยพรีเมียร์ลีกของบุรีรัมย์ FC นั้นจะโอนให้กับสงขลา FC ของนายนิพนธ์บุญญามณี โดยให้เหตุผลว่า เพื่อเป็นการส่งเสริมฟุตบอลในลีกภูมิภาค เนื่องจากในภาคใต้นั้นเป็นภูมิภาคเดียวที่ยังไม่มีสโมสรฟุตบอลเล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีก นายเนวินได้ขายหุ้นของทีมพร้อมกับสิทธิ์ในการเล่นให้กับบริษัทสโมสรฟุตบอลสงขลาจำกัด ทั้งนี้นายนิพนธ์ได้ทำเรื่องเปลี่ยนชื่อสโมสร พร้อมกับยื่นขอย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสงขลา และย้ายสนามเหย้าไปที่สนามติณสูลานนท์ต่อสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย แต่สมาคมฟุตบอลไม่อนุญาต โดยให้เหตุผลว่าเป็นทีมจากลีกภูมิภาคจึงไม่สามารถย้ายถิ่นฐานได้ และทางสโมสรได้ยื่นขออุทธรณ์ ถึงตอนนี้เรื่องยังไม่ยุติ แต่ทางสโมสรฟุตบอลสงขลาได้วางแนวทางการทำทีมฟุตบอลเพื่อสู้ศึกไทยพรีเมียร์ลีกและดิวิชั่น 1 ในฐานะ 1 สโมสร 2 ทีมดังนี้ โดยในทางกฎหมายสโมสรฟุตบอลจังหวัดสงขลาเป็นเจ้าของทีมทั้ง2ทีมคือวัวชนยูไนเต็ดและสงขลา FC ในขณะนี้ผู้บริหารสโมสรยังเป็นคนเดิมคือนายนิพนธ์บุญญามณีประธานสโมสร และผู้อำนวยการสโมสรคือนายนวพลบุญญามณี ส่วนผู้บริหารเช่นผู้จัดการทีมทางบอร์ดบริหารจะหาผู้ที่เหมาะสมเข้ามาทำหน้าที่ ส่วนเป้าหมายนั้นชัดเจนคือสำหรับวัวชนยูไนเต็ดจะตอบสนองความต้องการของแฟนบอลชาวใต้ทั้ง 14 จังหวัดที่จะได้ดูฟุตบอลดีๆจากนักเตะดังๆทั่วประเทศ ที่จะลงมาเล่นที่จังหวัดสงขลาและเพื่อเป็นทีมที่รองรับนักเตะฝีเท้าดีของสงขลาและชาวใต้ที่มีฝีเท้าดีเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกได้ ส่วนสงขลา FC นั้นจะเป็นทีมที่ผลิตนักเตะเยาวชนรุ่นใหม่ของจังหวัดสงขลาและภาคใต้ให้เป็นนักฟุตบอลระดับแนวหน้าของเมืองไทย และในวันที่ 7 มีนาคม 2 ทีมพร้อมเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเกมนัดกระชับมิตรที่สนามจิรนครอำเภอหาดใหญ่ โดยเวลา 16 นาฬิกาสงขลา FC จะพบกับพัทลุง FC และเวลา 18 นาฬิกาวัวชนยูไนเต็ดจะพบกับ SCG เมืองทองยูไนเต็ด เกมนี้จะเป็นบทพิสูจน์แฟนบอลและแรงศรัทธาของคอลูกหนังชาวใต้ได้เป็นอย่างดี